ด้วยสัจจะที่ฉัน
ตามที่นางน้อมจิตดอนหมื่นศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงเสียด ได้ทำบันทึกข้อตกลง กับนายประเสริฐวรสาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ขอรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 พอสังเขปดังนี้ ตอนที่ 1 ประเด็นท้าทายตามข้อตกลงการพัฒนางาน ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด-19 โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนใน 2 รูปแบบหลัก คือ On Hand และ On Site มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และเหมาะสมกับความพร้อมของนักเรียนแต่ละคน มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาในการเรียนอย่างทั่วถึงทุกคน ผลการดำเนินงาน บรรลุวัตถุประสงค์ร้อยละ 90 ตอนที่ 2 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 โรงเรียนมีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรปฐมวัย และหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกปี เพื่อให้สอดคล้องและเหมาะสมกับการประเมินผลการใช้หลักสูตร และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพดีขึ้น 1.2 มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในให้เข้มแข็ง ตามแนวทางการดำเนินงานในระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา 1.3 โรงเรียนมีการจัดระบบและนิเทศการศึกษาทั้งภายในโรงเรียน ผู้บริหารในกลุ่มโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 1.4 โรงเรียนมีการจัดระบบและประเมินสถานศึกษาในระดับชั้นเรียน ระดับสถานศึกษาทุกปี อย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินมาเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อไป 1.5 โรงเรียนมีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้าใจเข้าถึง และช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาและขาดแคลนสิ่งต่างๆ อย่างต่อเนื่องทุกปี 1.6 โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาให้สะอาด ปลอดภัย โดยการเน้นให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา 1.7 โรงเรียนมีการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนมีระเบียบวินัยและเป็นคนดีของสังคม 1.8 โรงเรียนมีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โดยให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ในการพูดวันละประโยคในตอนเช้า หน้าเสาธง และในห้องเรียน 1.9 โรงเรียนใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการและการเรียนการสอนในหลายรูปแบบ เช่น DLTV DLIT YouTube และสื่ออื่นจากอินเทอร์เน็ตมากมาย มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป 2.1 โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการบริหารงานงบประมาณ การเงิน การบัญชี และสินทรัพย์ และจัดทำเอกสารประกอบการดำเนินงานของแต่ละอย่างที่เป็นปัจจุบัน ถูกต้อง โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ โดยให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินการ 2.2 โรงเรียนมีการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โดยการจัดบุคลากรให้ปฏิบัติหน้าที่ตามความรู้ ความสามารถ ความต้องการและความเหมาะสม เพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 2.3 โรงเรียนได้พัฒนาสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ อาคารประกอบการ ให้มีความแข็งแรง สะอาด สวยงาม และมีความปลอดภัยต่อนักเรียน บุคลากร ทั้งผู้ที่มาติดต่อราชการ โดยการปรับปรุง ซ่อมแซม ทาสี ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ทำให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการปฏิบัติงานของบุคลากร 2.4 โรงเรียนมีเจ้าหน้าที่ธุรการที่มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ในการทำงานหลายปี ทำให้มีการจัดทำระบบสารสนเทศที่ใหม่ ทันสมัยและเป็นปัจจุบัน มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ผ่านช่องทางสื่อหลายรูปแบบ 2.5 โรงเรียนได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ไว้ให้มีข้อมูลสารสนเทศ ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึงและนำมาใช้ได้ทันเวลา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 โรงเรียนดำเนินการกำหนดกลยุทธ์จัดทำสารสนเทศ มีการใช้นวัตกรรมการบริหารยุคใหม่ S2P Model สู่ความสำเร็จ เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นและพัฒนาขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ มุ่งเน้นที่จะพัฒนาผู้เรียนมีศักยภาพ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง และอยู่ในสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุข ตามมาตรฐานของการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีความต้องการให้นักเรียนอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดวิเคราะห์ได้ 3.2 โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อร่วมประชุมระดมความคิดในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีทิศทางที่ชัดเจน และทุกฝ่ายมีส่วนในการดำเนินงาน 3.3 โรงเรียนให้ความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส และผู้ที่มีความสามารถพิเศษ ได้พัฒนาตนเองตามธรรมชาติ และเต็มศักยภาพ 3.4 โรงเรียนมีความตระหนักถึงการสร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาในทุกๆด้าน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้อง บริหารด้วยนวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 นางน้อมจิตดอนหมื่นศรีมีการวางแผนในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีองค์ความรู้ มีทักษะความสามารถต่างๆ มีบุคลิกผู้นำที่ดี เป็นแบบอย่างในองค์กร ก่อให้เกิดความเชื่อมั่น และศรัทธาในการปฏิบัติ เช่น การเข้ารับการอบรมในหลักสูตรที่หน่วยงานต่างๆ จัดขึ้น การอบรมออนไลน์ การร่วมเป็นวิทยากร เป็นต้น 5.2 โรงเรียนให้ความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ให้เป็นบุคลากรในการแสวงหาความรู้ ทักษะในการทำงาน และมีจิตวิญญาณของความเป็นครู มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 6. งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย 6.1 โรงเรียนได้พัฒนาองค์กรในการปฏิบัติงานร่วมกัน ให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เหมือนพี่ เหมือนน้อง มีปัญหาอะไรให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ได้พัฒนาองค์กรให้มีคุณธรรม มีการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน โดยการยึดหลักความรู้ ความสามารถ ผลที่เกิดจากการปฏิบัติงาน การตั้งใจทำงาน ความเสียสละต่อส่วนรวม และการเอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 6.2 โรงเรียนได้ดำเนินงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล มีการบริการที่ดี เป็นมิตร ให้บริการที่รวดเร็ว และมีความเสมอภาค มีการสร้างเครือข่ายในการทำงานกับหน่วยงานอื่น ที่จะช่วยส่งเสริมทำให้งานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 6.3 การขับเคลื่อนนโยบาย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 6.3.1 โรงเรียนได้ขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณภาพในด้านต่างๆ เช่น พัฒนาด้านสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ให้สะอาดสวยงาม ร่มรื่น มีสนามเด็กเล่นที่แข็งแรง ปลอดภัย พัฒนาห้องเรียนให้สะอาด มีแสงสว่างที่เพียงพอ มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย พัฒนาห้องพักครู ห้องผู้บริหารให้สะอาดสวยงาม ปรับปรุงบ้านพักครูให้แข็งแรง สะอาด ปลอดภัย มีห้องน้ำที่เพียงพอและสะอาดปลอดภัย 6.3.2 โรงเรียนมีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่องทุกปีดังนี้ 1. กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 2. จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 3. ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4. ประเมินและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา 5. ติดตามผลการดำเนินงาน 6. จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานที่กำกับดูแลและสถานศึกษา ตอนที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม และจริยธรรมจรรยาบรรณวิชาชีพ นางน้อมจิต ดอนหมื่นศรี เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัย หรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน